ก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านผู้ติดตามรับชมทางคลิปคนหลงโคตรนะครับเมื่อนี้ เมื่อนี้นี่ผมเอ่อสิ ทำการ ฉีดพ่น ผลิตภัณฑ์ โปรตีนพืชธาตุรองปุ๋ย เค อาร์ ซิลิวันมันนะครับผมก็สิลองฉีด เขาดอของผมมันเถอะ ซึ่งเมื่อนี้วันที่ สิบเก้าเนาะสิบเก้าเมษายน ผมก็สิเริ่มลองฉีดของผมเพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ นี่คือตัวซิลิวันของผม และตัวนี้เป็นซิลิทูครับ ผมจะผสมก่อนอ่ะ อ่านี่เป็นถังสิบแปดลิตรนะ ถังที่ผมใส่เป็นถังสิบแปดลิตร ผมก็เอาซ้อนหนึ่ง ผมว่าเอาซ้อนเต็มครับเพราะมันสิบแปดลิตรนะแต่ท่านยี่สิบลิตรต้องค่อยเต็มเปี้ยงทีนะครับผมก็เอาซ้อนหนึ่ง ลงไป เดี๋ยวเราเรียบร้อย ซิลิวันซ้อนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ต่อมา ซิลิทู ซิลิซูนี่เขาให้อ่าถ้ายี่สิบลิตรเขาให้ สองจุดห้า ซีซีเนาะ แต่นี่ก็สิบแปดลิตรผมเอาสองซีซีก็พอ อ่ะ ก็ดำแล้วครับ ผมก็สิดูดเอาสองซีซีครับ ขอเบิ่งก่อนสองซีซี อ่ะสองซีซีพอดี ก็ ฉีดลงไป แป๊บลงไป เรียบร้อย สองซีซี ปิดขวดให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ปิดฝา เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยก็เทใส่ถัง สีน้ำของเขานี่ที่ออกประมาณว่า สี สีม่วง ม่วงประกายอ่าแต่เขามองมันเหมือนดำแต่จริงๆมันเป็นม่วงสีม่วงประกาย ประกายน้ำเงินมันเถอะ สีเขาเป็นแบบนั้นล่างเอาอีกนิดนึง วับไป เรียบร้อยก็เติมน้ำเข้าไปอีก ให้เต็มถัง ผมใส่เข้าไปแล้วครึ่งถัง อ้าวให้มาปลาซิว
ไม่ป่า
โอเค อ้าว ผมไปตักมามันติดมากครับ เดี๋ยวค่อยเทขึ้นมา อ่า เขาหมักมากของน้ำไหล อ่าโอเคเต็มถังพอดี เต็มถังเรียบร้อย เราที่ต้องหาแนวข้นจังหน่อย แนวข้นกับ โมเมนต์อื่นไกลครับผมใส่ นี่เลยแฟบ พี่น้องเลียนแบบผมได้เลยผมบ่มีแนวข้นว่าเอาอย่างก็เอาหัวฉีดเจ้าของแล้วข้น แล้วก็ตัว ซิลิวันของผมแค่ซิลิวันนี่ก็คือผสมถ้าพี่น้อง อยากใส่ตัวขาหญ้ามันว่าครับถ้าสมมติในกรณีนี้นี่ต้องใส่บ่แต่ว่าก็มีหลายขั้นที่เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ใส่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเคมีหยังขาหญ้าหยังเลยเพิ่นต้องการใส่แบบ เพื่อเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์แบบออร์แกนิกจังซี่ก็แฮ่งดีครับเพราะว่าของผมเนี่ยฉีดเห็ดได้น้ำนั่นก็คือความปลอดภัยอย่างสูงครับถ้าบ่ถ้าบ่ปลอดภัยอีหลีมันมันมันใส่กับเห็ดบ่ได้มั้งครับ ซิลิวันของผมใส่กับเห็ดได้ครับ เรียบร้อย คนเรียบร้อยผมจะไปฉีดครับ เขาดอของผม ไว้นี่ก่อน โอเค นักด้วย อึบ ในผ้าไปแปลงที่เขาฉีดเลย
โอเค
ครับนี่แหละ นี่คือ ให้เขาดอแปลงเขาดอของผมที่ผมสี อ่า ทำการฉีดพ่นเสียแค่ซิลิวันของผมมันเถอะนี่เป็นเขาดอพี่น้อง
ทดลอง
ผมวานกับความยาวตอนนี้เขาเออหนาประมาณจะ ความสูงไหนฝ่ามือหนึ่งอะเนาะประมาณนั้นครับหรือประมาณสิบ สิบเอ็ดเส้นสิบสองเส้นประมาณนี้แหละครับ ผมก็จะทำการฉีดพ่นมันเข้าไปนี่คือแปลงที่ผมฉีดมันเถอะ อ่าแปลงด้านนี้แล้วก็ด้านหลังอีกมันเถอะ ลองฉีดให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าเราก็จังคอยสิมาเบิ่ง ผลว่าความแตกต่าง หลังจากฉีดแล้วก่อนกับหลังนี่สิเป็นจังไดมันเถอะนี่คือนี่คือก่อนฉีดแล้วพี่น้อง อ่ามื้อนี้วันที่สิบ สิบเก้าเนาะอ่ะ โอเค เริ่มทำการฉีดนั่นเถอะ ลุยกันเลยมันเถอะพี่น้องผม แต่งตัวแบบชิวๆกันเถอะ แล้วก็ปรับความแห้ง แห้งเถอะ ก็ต้องฉีดซ้ำอย่างนั้นก็ฉีดไปแบบ อย่า เดินไปเลยมันเถอะ ให้นี่ก็ประมาณไหลกว่าๆเนาะเป้หนึ่งบ่เบิด เป้หนึ่งบ่เบิดครับ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ประมาณเล็กน้อยถือว่าประหยัดนะ เออ ตอนตอนนี้เขายังว่าตัวมันก็ประหยัดแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเมื่อเขางามเต็มที่ก็คือ ประมาณไร่หนึ่งครับเป็นความจริงเพราะตอนนี้นี่เขาเขายังเล็กอยู่บ่ก็คือแบบว่ามันเฮาอาจสิแบบว่า บ่บ่ต้องกลัวหลายปานใดก็ได้มันบ่แต่ว่าเมื่อเขาเขางามขึ้นมันก็ต้องแบบว่า ความไวมันก็สิลดลงนิดนึงแม่นบ่ในการยางแม่นบ่ก็สิพอดีอ่ะนั่นก็คือเพราะว่าตอนตอนนี้ไร่กว่าได้นี่ไร่ ไร่ประมาณไร่ไร่กับอีก กับอีก เกือบสองงานน่ะไร่เกือบสองงานน่ะไฮ่นี่มันเถาะก็ยังเหลือนี่ ยังเหลือ อ่ะ เหลือครับ ถือว่าประหยัดอย่างมากอ่ะอืม นี่เป็นเอ่อ เที่ยวแรกที่ได้มาพ่น พ่นปุ๋ยทางใบให้กับเขาในปี สองพันยี่สิบสองเนาะ วันมื้อนี้วันที่สิบเก้าเมษายนเนาะ พอฝนตกแล้วใหม่ๆฝนตกเมื่อวานนี่สิบแปดเนาะอ่ะสิบแปดเมษายน ผมก็ได้มาฉีดดินยังก็ยังสูงๆอยู่หม่องนี้ก็ยังมีน้ำ น้ำหงอยู่มันเถาะเมื่อวานนี้ ก็คือว่ามันมีความกดอากาศเขามันก็ ยังมีน้ำ น้ำหงอยู่บ่ทันบ่ทันแห้งครับมันเถาะ ผมก็เลยได้โอกาสก็สิได้ทดลอง ทดลองให้พี่น้องได้เห็นนำมันเถาะ ว่าผลผลผล ผลตอบรับสิเป็นยังไงผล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 งานสิเป็นยังไงมันเถาะอ่ะพี่น้องก็จังถามเบิ่งอีก เพราะว่าเฮา เพิ่นก็บอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์นี่มันเปลี่ยนแปลงภายในสามมื้อ สามมื้อถึงห้ามื้อมันเถาะหลังจากนั้นอีกสามมื้อห้ามื้อเฮาก็สิมาถ่ายพี่น้องเห็นว่าเออความเปลี่ยนแปลงมันเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากฉีดพ่นไปเนาะพี่น้องครับก็จังมาเบิ่งกัน มื้อที่สามมื้อหน้าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับครับผม อันนี้เป็นคา ผมก็สิลองฉีดไปพร้อมๆกันกับกับเข่านี่แหละเพราะว่ามื้อนี้ได้โอกาสมาแล้วมันก็ฝนลงแล้วนะสิลองฉีดพ่นคาที่ปลูกไว้ครับเดี๋ยวพี่น้องก็จะมาเบิ่งว่าสิเปลี่ยนแปลงไปส่ำใดอ่ะ ครับ นี่นี่เป็นมือที่ครบสามมือเนี่ยเขามาทายกันครับ พี่น้องก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในในในโจทย์ที่ว่าองค์ประกอบบ่ครบนั่นก็คือบ่มีน้ำมันเถาะนี่ถือว่าฉีดแห้งแล้วมันเถาะพี่น้องก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงคือว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมันเถาะสามมือมันเถาะอืมเป็นนี่อย่างที่อืมถือว่าสุดยอดนะในองค์ประกอบบ่ครบคือบ่มีน้ำมันเถาะไป ก็นี่ก็ต้องรออีกมือที่เจ็ด เฮาจังสิมาถ่ายอีกรอบนึงครับผมว่ามันก็สิเปลี่ยนแปลงไปหลายส่ำใดครับผมสำหรับเคริตซีรีส์ ครับผมนี่ก็ครบมือที่หกเนาะผมมาทายพี่น้องเห็นได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วมันเถาะในโจทย์ที่ว่าบ่น้ำบ่มีเลยมันเถาะน้ำมีทีเดียวคือตอนมือแรกที่ฉีดเท่านั้นพี่น้องหลังจากนั้นครบหกมือนี่แหละพี่น้องพี่น้องเห็นความเปลี่ยนแปลงบักคักว่าเถาะเขียวขนาดนี้พี่น้องนี่คือบนน้ำบ่มีเด้แล้วถ้าเกิดมีน้ำสิขนาดใดพี่น้องเคริตซิริวันครับผม